มันกันแหละ
ก็ยังซื้อ
คันลงสีคือของตาเอ็มอันใหญ่ๆอะมันสีงามอยู่
อืม
อยู่คุณเขาก็สีงาม
ก็ยังซื้อขายอีกเนาะของยายพรไม่รู้ติงมาไว้ทำไม ไม่ใช่เลย
อันเล็กๆกันใช่ไหมมะเขือตัวนั้นนี่เหมือนว่ามะเขือคืนแท้ๆเลย
คืน
กำลังหน่วยนะเห็นบ่
สิตัดถิ่มอยู่
อืม
อีหิ่งเลยเป็นคนบอกให้แม่ปลูกสามต้น
แต่เอามาแต่เหือนไอ้ที่มันหน่วย มัน
นี่อยู่นี่อันนั้นมาแต่เฮือนแม่ด้านได้บ่เขือกอันนั้น
แสบอยู่จังซั่น
รถขายขนมจีนที่ไหนคะ
อืมจังหรอกเรียนไผ่ก็ได้จ้ะ
มันโอ้ยจังใดอะกูกูกี่ก้อยวิ่งหมดให้คืนเด้อ
ให้เนี่ยก็เอาเอ้อเนี่ยมาดิล่ะ
จักผู้ใดโทรโทรศัพท์รับบ่ได้เลย
มา
อืมมา
บักม่วงบ่โท
บอกม่วงอย่างแกงไตปลา
เอาน้ำกินก่อน
เขาเห็นผู้ใดล่ะลงคลิปบักม่วงบักเมือง
ไผ่
บ่ฮู้แล้ว เมียงบักม่วง
หัวแล้วไม่ใช่นั่นนั่งมาอิ่มละก็เก็บเลดิดมากิน
อืมแม่ใหญ่กินแล้วมื้อเช้า
มันแกทิ้งมาแล้วนี่
เขา มันใหญ่อันแก่ๆ
ลอกเปลือกลอกเปลือกออกมันเข้ากับคืนแฮง
นี่ยังคือนางคือแท้
เอา เออเมาบ่
เออ ไอ้คือนะนางคือนะนางคอยแล้วไง
เอามา
คิดแต่มันใหญ่ขึ้นยังไรเลย
ยังอยู่อีก กินอยู่
ไอ
คอยก็ยังบ่ทันอิ่มดอก
เขาเอามาตำตำมักใส่หนามันกัดหนาเด้อใส่เด้อ
อิหยัง
นั่นเลยเรดีซับซับมักหนาไว้เลย
เฮ็ดไปเลย เสือได้สิ
เสาเอาเขาเห็ดอยู่
กัดหนากัดไปกัดมาหนาใหม่หมด
ด่าง
เขาเฮ็ดไดเสาเห็นบ่
บ่เฮ็ดดอก
มันก็คือหัวไชเท้าคืออีซีมักนั่นแหละเออ
บ่ ไอ้จีนมาห้อยไทเท้าบ่
เออ มันคือกันยี่ห้อเดียวกัน
แล้วเป็นเฮ็ดไปผู้เดียวกัน
ไม่เผ็ดอะเท่าเนี้ย
ก็ใส่มักมื้อเสา
ว่าแซ่บ ว่าเผ็ด
จักเห็นผู้ใดลงเมียงบักม่วงป่า <laughs> เจ้าของว่าหมู่เพิ่นได้บักม่วงป่ามากินวะ
ผู้ใดบ่ มันก็ยัง
นัวแก้วมาให้แม่แน่นอน
แต่มันยายเอี่ยมหน่อย
ไม่เห็น
อืม
ด่าร้านแต่เช้า
บ่
สิพังประตูเรือนอยู่
ต้องอายอดต้อง
เนี่ย
ยายเกยได้อีกบ่
บ่
อันจำใจแต่ละอืมเดี๋ยวโอนจะต่อ
ยิงจะแอบให้
ยังแปรงฟันน่ะ อาบน้ำแล้วก็ไปซื้อนมจีนเองแป๊บเดียวป้าป๊ากลับมา
เอาสตอดอง
เออคอยกินแล้วมันจังไดดอก มันเลี่ยนเลี่ยน
เรียนอะไร
กินให้หมดเด้อสิเอากระปุกไปใส่กระปุกมันงามไว้ใส่เกลือคือสิงามเนาะ
หอมเหรอเขาดองจังไหนหัวหอม
กระเทียมโทน
เออ อย่า
เขาดอง
เออ
กิน
กิน
สั่งมาลองกินเบิ่ง
เห็นเห็นอีนั่นอีที่มันกินหอมดองอ่ะเป็นไงเห็นบ่เป็นตาแซ่บอ่ะ
กรอบกรอบ
หอมใหญ่ๆน่ะ
อืมอืม
เป็นตาแซ่บ
บ่ลองเบิ่ง
กระเทียมดองใช่
เมียนแต่เป็นยังบ่ยิ่งชิมอ่ะ
อ๋อกระเทียมดองเลยแหละเหมือนกัน
คิดว่ามันสิหวานอ่อย
น้ำกระเทียมดองนี่นะ
อ่ะกระเทียมมันอ่ะกระเทียมมันมันแค่คนละกระเทียมไอ้กระเทียมดองเองลองเอาหัวมันมากินดูอ่ะมัน
ม่อยไว้จักหน่อยวะ
แซ่บอยู่
อ่าเหมือนกัน
หอมดองนะ
อยู่เมืองนอกฉันก็ดองกิน
กระเทียมเนาะ
เบิ่งก๋วยเตี๋ยวเบิ่งอีกจูดีมันมา
ก็กระเทียมดองที่น้ำแกเอามาไทยยำอะ
มันคือกันเลย
กระเทียมโทน
แต่กระเทียมมันรสชาติคนละอย่างกันนี่นะ
อันนี้
อันนี้สตอดอง
อัน อันนี้ เขาบ่ได้ใส่น้ำตาลบ่
อันนี้มันดองคนละอย่างกันอันนี้เขาแค่ดองใส่เกลือไว้เฉย
ดองใส่น้ำเกลือ
ใส่เกลือไว้เฉยๆ
เฉยๆเขาบ่เขาบ่ย้อน้ำตาลหน่อยนึงนะ
อืมเขาเอามาก็เอามาใส่น้ำให้มันหายเค็มเฉยๆมันไม่ค่อยเผ็ดเนาะโยนเนาะ
บ่ เผ็ดแหน่อยู่หน่อยๆ
อืมมันก็เผ็ดอยู่
ตัวนี้มันต้องจัดจานได้ไดมันสิเข้ารสชาติ
ไม่ใส่น้ำพริกหมด กลัวมันเค็มไอ้ยกลัวมันเผ็ด ยังขยักน้ำพริกไว้เลยเห็นไหมจะกลับไปบ่ายไปเทน้ำพริก แต่อ่ะไม่ตายหรอกเผื่อเผื่อแต่ยังกิน
เออ ยังแจกก็ได้แล้ว
อืม
นั่นผู้ใดยืน
เล็กหน่อย
บ่
เอ่อ
อืม
มีจักสองคน
บอกมาใหม่ เตี๋ยวผูแต่หัวออก
ผมกินของกันโรคเอดเลยทุกคนอ่ะ
บ่กินข้าวอะ
เออยิงสกัวเมียนเอ
อืมเป็นโรคเอดป่ะ
เอ็ดไอเอ็ดออดเฮ
เอดเยอะ
เราบ่เป็น
เนี่ยกินแต่เบียร์กินแต่เหล้านะ
อืม
เออคืนนี้ชวนไปอีกแล้วโอ้ยสาวห้องให้นอนอีก
จน
โอ้ยจะแม่นกูเดินสายคักแท้เนาะ
เอาหน้า
ตะพักเบีย
โอ้
นะเพมากินนะ
มันเตา
จะนับแรงห้อง
กี่เช่าห้องโอ้ยกี่ถ่ายเดี๋ยวเช่าห้องรุ่นพี่ไว้ให้เลย
อื
นอนที่พุ่นเลยบ่ต้องมา
ม
โอ้คักแห้งน้องเนาะ
มาเต่าก็แสดงว่าจ้องไม่ได้แล้ว
เวียเกินอะดูเวียเกิน
อืม อื้อหือ
หนูกินเอากินเอาเดี๋ยวกินบ่เห็นกินอย่างแต่ละมื้อ
ก็มันบ่อยากนะถ้าอยู่หุ่นแมนอยู่นอนตื่นขึ้นก็กินอยู่อยู่อยู่เยตอกกับมันถ้านั่นก็อีกอีก
อืม เอาไปอืมพอ
เพียเยตอจูห้องน้ำนอกกรุงเทพผุ่นเป็นอาทิตย์บ่เข้า
บ่
เออมาอยู่นี่
เออไอ
อืม
อยู่เมืองนอกจริง
อีหลี อือ
อยู่นี่ไอทุกวัน อยู่เมืองนอกไอเป็นอาทิตย์ไม่เข้า
อือ อีหลีไม่ใหญ่
มันก็เลยอ้วน
มาอยู่นี่เขากินผักกินหญ้ามันระบาย
โอ้เฮ็ดจั่งใดเป็นอาทิตย์
มันบ่ได้อดมันบ่ปวดตีกอมัน
อืมอืม
อืมบ่แม่นกินกินคือเก่าแหละผักหญ้าก็กิน
อันผักกรุงเทพกับผักบ้านเฮามันบ่คือกันมั้งคิดว่ามันก็กินอยู่แต่ว่ามัน
ไออยู่นู่นก็เหมือนกัน ไม่ค่อยเข้าห้องน้ำอยู่นู่น
อืม
ทำไมยังไม่อิ่มว่าเรา
บ่อิ่มก็ใส่อีกไปเป็นหยังยายอ้วนก็กินอยู่ตั่ว
ใส่อีกก็ได้ยายอ้วนเราก็กิน
มื้อใดอันนี้ข้อยเข้าสองสามรอบห้องน้ำมื้อใด
อืมอีหลีแม่ใหญ่
เจ็บเจ็บท้องแหน่
มื้อมื้อวาน
สามรอบ
หมดคืนกินสะกินสะเดา โอ้เอกถากินข้าวก็กินได้น้อยๆแน่ๆก็อิ่มน่ะ
ถ้าเราต้องใส่แก่หมดแล้วเนาะ
นี่นางตู้เย็นอยู่แบบตู้เย็นแต่ซอกซี่แต่ว่ามันมันจากกางเกงเก่าๆอันอันใหญ่ๆเดี๋ยวนี้รวมแล้วเด้อเดี๋ยวนี้โอ้เอง
บ่แม่นเป็นเอดส์บ่โต
เอ็ดเอ้ยเอ็ดออด
บ่ฮู้แล้ว
เอ็ดล่ะเอ็ดมาแต่ไสเอ็ดอิหยัง
เอ็ดก็จ่อยกำกุยจ่อยตะจ่อยนางนานี่
ใครจะไปรู้หรอกใครจะบอกไอ้เรื่องแบบนี้
โอ้ยเบียป้าดาเบียก็มานอกพโกเต้เป็นตะกี้ตะห้อย
มัน เด็กไอ้ดาละไอ้ดาก่อนเซอร์ก่อน
อืม
เปิดไฟเขามันแห้ง
แล้วก็มีคนมากินแม่แตงไทยกินด้วยกินด้วยแม่แตงไทยมันไปใส่เลย
ใช่ล่ะมันอยู่มันจับแมงซอยเมียบักต้นบ่
จับมือ
ใส่เลยนี่
เขาได้สามบ่อพุ่น
อย่าเพิ่งใส่หมด เดี๋ยวมันมากินแล้วมันจะอืด
สามบอนะ
อืมสามบ่อแต่บ่อหนึ่งเยอะเพิ่นจะเห็นย่างไปเบิ่งแต่เช้าเพิ่น
เนี่ย เนี่ยตายบอกของเจ้าเยอะอ้วน
ของข่อยอันนี้แน่อยู่
ไม่แน่เด้อของเจ้าพรตายจน
ของข่อยบ่อกลางนั่นโตใหญ่ออกปีกนั่น
เออก็ตัวที่ออกไปไงแหละ
มันตายหรือมันขาหลุด
อืม ขาหลุดแล้วมันตายแล้วมันก็บ่ได้
คารถก็ตายดิคารถมันก็ตายดิคารถมันจะไปเลย
ตัวตะเวนออกบ่ค่อยอันนี้ปานใดบ่ค่อยร่วงตัวตะเวนออกงาม
เออ งงวะเนาะทำไมมันเป็นอย่างนี้
แต่ทางพุ่นบ่ค่อยลนได้ของอีน้องเฟิร์นแต่ทางพี่ลนหลาย
อืม อืม คือกันใช่ไหม
นี่หลายแห้ง
ลายลน
แต่ทางพุ่นออกปีกเกือบหมดแล้วได
อืม
เพราะพี่ยังอยู่
ลนลาย แล้วยายพ่อนะเขาทำไม่เสมอกันด้วยตัวใหญ่กับตัวเล็กไอ้ตัวเล็กมันจะสู้ตัวใหญ่ได้บ่
ตัวเร่งแล้วมันร่วง
อืมนึกว่าหน้าหนาวแล้วมันจะ
มันหนาวหนาวร้อนๆมีปะจิ้งหรีดมันปรับอากาศมันบ้านเต้
อันนี้เด้ออีกเออถ้าตายอีกก็สวยเลยกินอาหาร
อืม
สามวันถุงหนึ่งบ่
โว้
สามวันถุงหนึ่งข่อยวันละถุง
ไม่ใช่
หลายหลายเกิน
มื้อละถุง มื้อละกระสอบ
ก็ก็ก็เจ้าเยอะเด้ไอ้เจ้าไอ้อ้วนเขาเยอะเด้เขาหลายบ่อเนาะ
เออเพิ่นบ่ใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นบ่ใหญ่
ของยายพรเนี่ยยายแค่นั้นเองแต่ว่ามันเยอะ กินอาหารทั้งหมดโตแล้วตายกูแม่งเผาทิ้งเลย
ข่อยก็ข่อยก็คิดอยู่ไดว่าข่อยบ่คิดไดบ่อนว่ารอกินอาหารกูเบิด20 30กระสอบแล้วตาย
แม่ถ้ามันตายมันตายตอนเด็กๆก็เพราะว่าน้อยแม่ง
อืม
ยายพรเอ
มันตายตอนให้ญ่
ยแน่ใบวันหนึ่งวันหนึ่งนี่
อืม
พูนพูนใบให้
อืม แต่ให้เวลาเดียวเด้ออย่าไปซ้ำสองสามรอบเออให้กินหลายอืม
อืมเขาบ่สับเลยเขาหายสองมือเลยนี่เขาไปเบิ่ง
นั่นแหละยายว่ายายพรให้มันกินเยอะเดี๋ยวมันอืดท้องตายเด้อว่า
แต่ว่า เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยข่อยให้ตั้งแต่เว็นเนาะแต่เช้าไปฮอดแลงแล้วบัดนี้มันเบิดหนู มันบ่มีอิหยังกินอู้กระโดดลึบลับลึบลับลึบลับโอ้ยตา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 ย
เออโวยวาย
ก็มันเยอะเกินเนาะ
กระโดดแล้วบัดนี้มันสิดูดออกนะมันก่อผ้าแยงแล้วมันก็ดูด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 ออกน้ำไหม้อะ
แกงเซไว้บ่
ของอีเฟิร์นจังหน่อยก็สิเป็นจังซั่นแหละแต่เบิ่ง
หึฝนแกงเซ
ขนาดของยายพรเล็กๆยังกระโดดเมื่อวาน
ต้มยำมั้ง จะเสียอยู่บ่
ต้องไปปิดขอบอีกอะ
อ่า
ปิดซ้ำอีกอะไอ้บ่อเนี่ย
อ่า
มันกระโดดออก ฉันต้องไปปิดอีกอะ
แช่ไว้ก็แช่ไม่ก็สิบ่แซ่บอีก
ยานมันบูด
ใส่หนัง
เออ หนีต้มยำ
ตั้งอีหยังเราก็ซื้อมาให้
อ๋อ
แช่ไว้ก็ได้
ไอ้เต้ อันป้านี่เด้
ป้ากับป้าอีหยังล่ะ
แต่แล้วก็
ปลาหลัดพริกแบบใดดอกกูบ่ฮู้
เออดองมันทั้งหลาย
ไม่ต้องแช่หรอกไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ต้องแช่หรอก
ดอกมีหอดตะไคร้ นี่
ทำไมมันใสๆไม่น่ากินเลยวะ
ก็ได้กินติ่งระบายยากาเตยิขา
อีหยังว่าจังซั่น
ปลาหลัดพริก
เอาราดพริกอีหยังคือเป็นจั่งซั้น
เออ เออ คือใสๆ
แต่ไผสิฮู้เนาะก็เป็นจังซี่โอ้มันยังหอนอยู่
หน้าฮอนบาเลยฮอนแกงไตปลาไอ้ตาดีไอ้ตาฮอนฮอนแกงไตปลาไอ้
สลอเกิดนะ อันนี้เขาทอด
ป้าอะไร
กำลังปลานิ่น
มันเหม็นบาดทิพย์อะไรไปอ๋อรู้แล้วแหละปลาทรงเครื่อง
บ่
อืม
เอ้ย
เซเสียบ่นี่
เอาไว้ก่อนแล้วมันเผ็ด
ไม่ต้องแช่มันไม่เสีย
บ่
ปลาราดพริกน้ำมันสิเหนียวเหนึบตั่ว
เออ ไม่ มันไม่เสียหรอกไอเนี่ยนะ
ไม่นี่แหละสั่นกับข้าวหลายกินแห้ง
โอ้ยคืนนี้กูไม่กลับบ้านดีกว่า คืนนี้ไม่กลับบ้าน
ซื้อมาเหลือบางครั้งเหลือก็ซื้อมาให้ก็เหลือเต็มอยู่ปะปะ
เออ ไม่อยากจะกินอยู่แล้ว
อยู่
เฮ็ดคือจังสีนี้นี่ กินก็คือสิแลนนี่
ปล่อยบอลลอนนะปล่อยเรียกกิน
ยืมเจ๊
อีดำไปไหนมาวันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์สักหน่อย
อยู่ข้างล่าง
อยู่บ้านแม่บักตาล
ก็เล่นอยู่
บ่เห็นบ่
เห็นรถเยอะแยะอยู่
เอ้าไม่ใช่วันอาทิตย์สักหน่อย ไปทำไม?